เดินทางไปเลือกตั้งอบจนะครับ วันนี้ ฮะ อบจถูกแล้ว เลือกดิลูกแก้วเลือกได้ยังครับ ยังนะฮะมาดูมาศึกษาดูงาน อันนี้เป็นหน่วยเลือกตั้ง ที่หนึ่งของ ตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันเช้านี้ครับ
อันนี้ S45 หมดเลย
หมดเลย สิเทศพระเยาววราพรสุธี
วราพรด้วย
วราพรมาค่ะ
เลือกตั้งครั้งแรกป่ะครับ
ครั้งแรกค่ะเพิ่งอายุ18ลบไปตั้ง20 ปี
น้องแมมแหมไม่เจอนาน